ทีนี้พี่บอกว่าพี่ทำอาหารอร่อย คือต้องบอกว่าถ้าอร่อยหนูบอกอร่อย แต่ถ้าไม่อร่อยหนูด่าเลยนะ ตอนนี้เขาอายุยี่สิบสองแล้วพี่
น่าจะสวยนะ
ดูแม่ดิ
ทุย
พี่คว้าไม่อ่ะแป๊บเดียวพี่ก็ได้ตังค์แล้วอ่ะทำไมพี่มาทำอ่ะ
ใช่ อ้าวแล้วตอนนี้ไม่ได้คว้ามาตั้งหลายกี่เดือนแล้วล่ะส้ม
โควิดเนี่ย
ห้าเดือนแล้วจะให้กูแดกไม่แล้ว
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
เดี๋ยวไปใส่เสียงให้ก็ได้
ทำไมมันเดินติดขนาดนี้ลูก
เงาตามตัว
เกาะได้ทุกอย่างแต่ว่าอย่าเกาะเงินฉันละกัน
นั่นแหละที่จะเกาะ
ตลกแดกของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้เปล่าแหมเหมือนรายการเลยป่ะ
รายการวันนี้เราเป็นรายการเลย
ตอนนี้อยู่บ้านพี่เอกชัย เอกชัยเจ้าของเพลงอะไรลูก
แล้วมันม้ากัดขา
บ้าเจ้าของบทเพลงหลายๆบทเพลง
เนี่ย
ถ้าเป็นรุ่นแม่คือพี่มีแต่ให้ ถ้าพี่หยกรู้จักก็คือ
แล้วม้ากัด
เออ
เอาไม้จิ้มตาหมามันไปเออหมามันบ้าช่างดุจะจริงด้วยมันชอบกัดที่ปาก
เออ หมาของเธอช่างดูเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขา
ขา ขาก็ได้
บรรยากาศเขาดีมากบ้านเขาเลิศมากมีสระว่ายนงว่ายน้ำเห็นปะ
ระวังจะตก
สระว่ายน้ำเป็นรูปตัวเอลอยากได้ไหมลูก
มันแพงอ่ะ
มันแพงเหรออยากได้ก็ช่วยกันทำมาหากิน เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เอกชัยเพิ่งรู้นะว่าพี่เอกชัยพี่พี่เอกเอกชัย
พี่เอกเอาใหม่ขออีกทีพี่เอกชัย
พี่เอกชัยทำกับข้าวอร่อยเขาพูดมาบอกว่าทำอร่อยแต่เราไม่รู้ว่าอร่อยจริงป่ะเราต้องไปพิสูจน์กัน
ไป
บ้านเขาว่าเนื้อที่น่าจะสี่หลังหรือห้าหลังอะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาอุ้ยเขาไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สดอยู่พี่เอกจ๋าสวัสดีจ้า
เราทำงานกันแบบนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอ๋อไลฟ์สดเลย
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังไลฟ์สดอยู่นี่นี่นี่สวัสดีกล้องพี่เอกก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
ส้มเช้งสามช่าค่ะ
นี่ส้มเช้งอันนั้นคือ
ลูกสาวส้มเช้งค่ะ
ลูกส้มส้มอะไรลูกส้มโชกุน
<laughs> ชื่อหยกค่ะ
ส้มจุก
ส้มจุก
ค่ะ
เอาแต่ลูกสองคนไม่ใช่เหรอส้ม
ลูกสองคนวันนี้มาคนเดียวอีกคนเรียนค่ะ
เห็นว่าพี่ส้มอ่ะอยากกินแกงน้ำยากะไอ้น้ำยาไตปลาไอ้ไม่ใช่น้ำยาใต้ใช่ไหม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าคือส้มอะไปโตที่สุราษฎร์ธานี
ฮะ
ทำไมไปโตนู่นน่ะ
หนูไปโตที่นู่น
เอาทำไมไม่โตที่สุโขทัย
ไม่ได้โตที่สุโขทัยเพราะว่าอยู่สุโขทัยเนี่ยประมาณแค่ป หก เองพอจบป หก ปุ๊บหนูไปอยู่ใต้
อ๋อไปเป็นสาวที่นู่น
ไปเป็นสาวที่นู่นหนูอยู่ที่นั่นอ่ะหกเจ็ดปีพี่หนูไม่เคยกินอาหารภาคกลางเลยกลับอยู่สุโขทัย
แสดงว่าหนูเนี่ยคุ้นเคยกับอาหารใต้
ถูกถูก
อย่างดี
ทีนี้พี่บอกว่าพี่ทำอาหารอร่อยหนูจะพิสูจน์
อืม แต่มึงไม่เชื่อ
คือคือต้องบอกว่าถ้าอร่อยหนูบอกอร่อยแต่ถ้าไม่อร่อย หนูด่าเลยนะ เอาอย่างเงียบสิ ก็พูดไปเยอะไม่ใช่เหรอส้มเมื่อพี่ทำนั่นอร่อยพี่ทำนี่อร่อยตอนนี้พี่ทำน้ำพริกแกงขายนี่อันนี้น้ำพริกอะไรเอกอร่อยเอ๊
นี่เรามีเพจเนี่ยตอนนี้กำลังไลฟ์ทางเพจเอกอร่อย
อ๋อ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 
นี่เพจอร่อยพี่อ่ะเข้าไปทำมาหลายบ้านแล้วไปทำมาทุกที่แล้วแล้วก็แต่ละที่แต่ละที่ที่พี่ไปมาเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยทั้งหมด
อร่อยทั้งหมด
มีแต่เธอเลยจะบอกว่าไม่อร่อยยายส้ม
โอ้โห
หืม
แต่จะบอกว่าล่าสุดเนี่ยอัดชิงร้อยและพี่หม่ำเอาแกงใต้ไปเขาใส่ได้พี่ใส่กระทะไฟฟ้าสองกระทะ
ล่าสุด อืม อืม
หนูกินข้าวหนึ่งจานครึ่งซึ่งปกติเป็นคนกลัวอ้วนอยู่แล้ว
อืม
พี่เท่งกินข้าวสามจานโหน่งกินสองจานพูนๆยายอร่อยกินกันอร่อยอร่อยอร่อยเสร็จเสร็จเรียบร้อยปุ๊บส้มบอกว่าเอ้ยส้มไปเจอพี่เอกมาพี่เนี่ยเดี๋ยวหนูหนูขอหนูว่าหนูจะไปถ่าย
ไอ้หนูมันแดกเยอะอยู่แล้วโดยปกติโดยปกติพวกมัน
YouTube ช่องหนูที่บ้านพี่เอกเขาทำน้ำพริกแกง
อ่าหมายถึงว่าหนูว่าบอกพี่หม่ำว่าพี่เอกก็ทำพริกแกงแล้วอ่าอ่าทีนี้
บอกพี่หม่ำ ทำพริกแกงแล้วทำพริกแกงขายพี่หม่ำพูดว่าเนี่ยที่มึงแดกอยู่เนี่ย
อ่า
แต่อันนั้นคือหนูหนูเข้าใจว่าเป็นน้ำพริกแกงพี่แต่พี่หม่ำเป็นคนแกงที่บ้านพี่หม่ำเป็นคนแกง
มันก็ยังไม่เชื่อกูอยู่ดี
หนูไม่เชื่อค่ะ
นี่พี่ส้มดูนะนี่คือแกงพะแนงแกงพะแนงคือเรามีแกงหลายแกงแกงพะแนงเนี่ยเป็นแกงพะแนงที่ไม่ใส่กระชาย
พะแนง อ๋อฮะ
ใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้นแทนคือแกงใต้ส่วนมากจะเป็นขมิ้น
เป็นขมิ้นคือถ้าปกติแกงพะแนงของกรุงเทพเนี่ยมันก็ต้องใส่
ค่ะ กระชายเหรอ
ใส่กระชาย
ไอ้หนูเพิ่งรู้ว่าแกงเขาใส่กระชายด้วยเหรอ
ใช่ใส่กระชายที่ถ้าเป็นแกงกรุงเทพอ่ะเออ
อ๋อเหรอรู้ว่าแต่แกงส้มอย่างเดียวที่ก็ใส่กระชาย
กระชายคืออะไรก่อนดีกว่า
กะ ตายแล้วหลานกู
กระชายคือไม่ใช่ไก่หญิงลูก
ตาย ตายลงแล้วหลานกูกระชายคืออะไร
ฟังอยู่นานแล้ว
กระชายก็ที่เราหนอที่เขาใส่ในในน้ำยาขนมจีนนะ
กระชาย
อ่ะรู้จักแล้วถ้าอย่างนั้นโอเค
ลูก เออ นั่นแหละเขาเรียกกระชายไม่แปลกหรอกที่เด็กรุ่นใหม่แต่ลูกสาวรู้จักเพลงพี่หนูบอกว่าถ้าสมัยหนูหนูชอบ
ลุง ลุงลุงดังไหม
ดังเพลงอะไรจะจะจะม้ากัดนะ
ใช่ไหม
นะ
นี่ถ้าบอกว่าข่าวคราวเงียบหายไปท้องกูถีบแม่มันตรงนี้เลย นี่คือแกงไตปลา
อ่าน ไตปลา
แกงไตปลาคือทุกอย่างพี่ส้มเราทำเป็นแบบนี้เป็นแกงเป็นแกงเป็นแกงแต่ในกรณีที่คนแกงเก่งแบบนี้เพราะว่ามันต้องแกงกับกะปินี่
สวัสดีครับ พี่มีกะปิขายด้วย
นี่กะปิด้วยแต่พี่ก็มีแบบนี้ด้วยพี่ส้มแกงที่ผสมกะปิไปเลย
อ๋อ
คือ
อันนี้คือพร้อมเลย
พร้อมที่จะแกงเลยแต่มีเหนือกว่านั้นอีกคือถ้าพี่ส้มอยากจะแกงเหลืองพี่ส้มอยากแกงเหลืองแล้วพี่ส้มบอกว่าอุ้ยหนูแกงเหลืองแล้วหนูแกงไม่เป็นอ่ะทำยังไงแกงเนี่ย
เออมันต้องใส่มะขามเปียกมันต้องใส่น้ำตาลปี๊บใส่เกลือใส่อะไร
นี่ขวดเดียวเลยเปิดฝาปุ๊บผสมกับน้ำสามขวดนี้พี่ส้มก็ใส่เนื้อปลาใส่เนื้ออะไรก็ใส่ไปเลยเพราะน้ำน้ำส้มมะขามแล้วพี่ใส่ไว้ในนี้หมดแล้ว
ก็สามถ้วยสบาย อ๋อ
แล้วอร่อยเลยอาจจะเติมน้ำปลาเล็กน้อยแล้วแกงมัสมั่นของพี่เอกนะพี่บอกได้เลยว่าโคตรอร่อยพี่ส้ม
พี่ พี่หนูเป็นคนที่ชอบแกงแกงมัสมั่นมาก
แล้วของพี่ใส่แกงใส่ถั่วแป๊บ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราไปต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศก็เอาไป
โอ้โหเนี่ยไปไปเกาหลีญี่ปุ่นนะ work มากเลยเนาะ
สบายเลย
แล้วนี่พี่ส้ม
จ๋า
แกงมัสมั่นถ้าใครมาขอแกงหนึ่งกิโลเนี่ยโดยเฉพาะแกงมัสมั่นกูอยากถีบเลย
เพราะ
เอาพริก ตะไคร้ ข่ากระเทียมทุกอย่างลงมากระทะใบบัวใหญ่แล้วทอดทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างขึ้นมานั่งตั้งสะเด็ดน้ำมันแล้วเอามาผสมแล้วเอามาบด
อือหือ
บดเสร็จแล้วเอามาผัด
อือหือ
กว่าจะได้หนึ่งกิโลพี่ส้ม
โอ้โห
ตัวแสบหน้าแสบไปหมดทั้งตัวคือมันเหนื่อยมากไม่ใช่เหนื่อยธรรมดา
พี่พี่คว้าไมค์อ่ะแป๊บเดียวพี่ก็ได้ตังค์แล้วอ่ะทำไมพี่มาทำอ่ะ
ใช่ อ้าวแล้วตอนนี้ไม่ได้คว้ามาตั้งหลายกี่เดือนแล้วล่ะส้มไม่อ่ะ
โควิดเนี่ย
ห้าเดือนแล้วจะให้กูแดกไม่แล้ว แล้วแต่ก่อนไม่ไปอยู่ตรงไหนลูกไม่ค่อยเห็นนะไอ้ส้ม
อยู่พี่ตาเหมือนไอ้นี่เลยเขาก็ตาเหมือนลูกกระช่อนเลย
โอ้
จริง
ลูกฉันตัวแดงๆตามเป็นคลอกเลยเหรอ
จริง ใช่
มึงพูดลูกแล้วกูเห็นภาพเลยชิบหายอ๋อก็อยู่กับหนูตั้งแต่แรกเหรอ
ไป อยู่ตลอดอยู่ตลอดอยู่ตั้งแต่คลอดแพทย์มาก็อยู่ด้วยกันตลอดเลย
แล้ว แล้วหนูรู้ไหมหยกว่าว่าแม่กับลุงสนิทกัน
รู้หนูจำได้ตอนนั้นหนู
เริ่มรู้เรื่องแล้ว
อ่าตอนที่ไปถ่ายหนังไง
เอ้าตอนไปถ่ายหนังไอ้ไอ้ไอ้รักเธอเท่าฟ้าเหรอ
หนูเกิดแล้วโตแล้ว
ค่ะ
รักเธอเท่าฟ้ามัน
น่าจะหลายขวบแล้วอะตอนนั้น
น่าเนาะห้าน่าจะห้า
รักเธอเท่าฟ้ามันนานแล้วนะไอ้ส้ม
ห้าหกขวบตอนนี้เขาอายุยี่สิบสองแล้วพี่
กี่ปีคะ
น่าจะสวยนะ
สวยดูแม่ดิ
ทุย
อ่ะถุยทำไมเนี่ยเออ
หมั่นไส้มากแล้วที่บ้านยังเปิดบ่อนให้แม่เล่นไพ่ไหม
<laughs> ไม่ได้เปิด
ก็ตั้งแต่โควิดมาพี่ขาก็เจิดกระเจิงหมดเลย
แม่อายุเท่าไหร่แล้ววะส้ม
แปดสิบแล้ว
ยังดูเลขไพ่ตองเห็นไหม
เห็น
พี่แม่ส้มนะคือถ้าไม่เล่นไพ่จะเอื่อยมากเลยคิดอะไรก็ช้าแต่ถ้าเล่นไพ่นะช่องละห้าบาทเถียงตาเขียวตาปิ้นนะแม่ส้ม
ทำอะไรก็ได้
พี่กะปิพี่ขายเท่าไหร่หนูถามอ่ะ
กะปิสาอ่าหกสิบบาท
ถูกมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆ
อืม
ฟอกเงิน
เฮ้ยเราเราจะคุยกับใครได้ถ้าแบบว่ามีแบบเรารู้ว่าช่องทางรู้ว่าเบาะแสว่าเนี่ยฟอกเงินเราจะทำยังไงดีเนี่ยภาษีภาษีคือไม่ต้องไปนะกรมสรรพากรคือเนี่ยคือ
ชัดเลย ไอ้ไอ้ติ๊กเก็บนี่ลูก
พี่พี่มีฝาสองชั้นแบบเนี่ยอ
เก็บ
แพงนะ
ย่างดีเลยอะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์หนูทำอาหารเสริม
อืม
เฮ้ยไปเอากาแฟมาวันนี้เอากาแฟไปฝากพี่พี่เอกด้วยหนูทำกาแฟลดน้ำหนักลดพุง
กาแฟอะไร เฮ้ยอยากลดมาก
ลดพุง
อยากลดมากอยากลดมาก
พี่กินเลยกาแฟหนูเนี่ยใช้กาแฟอย่างดีอาราบิก้าแล้วก็ไม่บีบหัวใจกินแล้วช่วยพี่ทานอาหารให้น้อยลงแล้วมาช่วย burn ช่วยบล็อกด้วยพี่เอกจ๋าหนูเอามาฝากพี่สองกล่องอันนี้กาแฟเช้ง
อืม แล้วถ้ามันอร่อยแล้วมันมันจะกินยังไงจะซื้อยังไง
อร่อยพี่บอกหนูได้เลยหนูจัดการส่งให้พี่ราคาขายสองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งกล่องมีสิบซอง
กิน ซองละยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดบาท
แต่ว่ากินแล้วลดน้ำหนัก
ใช่อันนี้คือลดน้ำหนักนะไม่ได้บำรุงสุขภาพเลยนะคือลดลดน้ำหนักโดยตรง
กินลดน้ำหนักเลย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพุง
ลดพุง
ถ้าพุงยุบนะ
ถูก
มึงจะขายดีมากเลยส้ม
แต่พี่อย่าทำของอร่อยมากดิเพราะถ้าทำของอร่อยมากพี่ก็จะกินเยอะ
กำลังจะบอกกับกูว่าอย่าแดกเยอะ
ถูก
ถ้าแดกเยอะก็ของมันก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ประมาณนั้นประมาณนั้นป่ะส้ม
ถูก ถูกค่ะพี่ถูกต้อง <laughs> พี่พูดเองนะ <laughs> คือจะบอกว่าจะลดน้ำหนักคุณต้องรู้จักคำว่าอิ่มและพอ
อืมคม
พอรู้สึกอิ่มแล้วก็ต้องพอไม่คมได้คมเลยหรอกอิ่มแล้วก็ต้องพอ
เดี๋ยว
ส่วนมากคนเราจะกินเพราะความอยากไงอะไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแกงหมูสามชั้น
หนูชอบมาก
แกงหมูสามชั้นกับหน่อไม้แล้วแกงกับไอเนี่ยให้พี่ส้มดู
work มาก แกงส้มนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ส้มแกงเองไม่เดี๋ยวให้พี่ส้มแกงเอง
อันนี้เลยนะ
อ่ะทีนี้แม่อร่อยโทษเขาไม่ได้
ไม่ใช่ลูก
อุ้ยแต่ว่าต้องท้าพิสูจน์นะ
ลุง ลุงกำลัง
ถ้าหากว่าคนที่ทำไม่เป็นน่ะ
และอร่อย
เออแสดง
อ่
ลุงกำลังจะพู
ว่าของเขาดี
า
ดถึงประเด็นนั้นลูก
พี่เอกทำน้ำยาขนมจีนสับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้
เขย่าเขย่า
อันนี้ส้มจะทำเองอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะคือน้ำแกงส้มหนึ่งขวดน้ำเปล่าสามขวดไม่ต้องปรุงเลยเลย
ไม่ต้องปรุงก็คือ
แต่ถ้าถ้าหากว่าคุณชอบเข้มข้นคุณคุณก็เติมไป
ชอบชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่งหรือว่าถ้าชอบเปรี้ยวคุณก็เติมเปรี้ยวนิดเดียวแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมเยอะแล้วพี่ส้ม
ไม่ต้องแล้วเพราะว่าคือกว่าจะได้สูตรนี้คือ
อืม ละเทไปหลายทะหลายกระทะแล้ว
เทมาหลายท่าแล้วจ้ะ
ทานแล้วบอกว่าน่ากินจังเลย
อ่ะ
นะครับแกงส้ม
อร่อยมาก พี่อร่อยมากอ่ะคุณ มันแปลกมากเลยอ่ะมันยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วหอมมากอ่ะ
มันเริ่มโกรธแล้วนะครับ
โมโห
เดือดเดือดอ่ะพี่หยกลองดู
เล่นเองตลอดปลามันไม่มันนะปลามันมันไม่คือปลาที่มาทำน้ำยาวันเนี้ย
อืม
เฮ้ย
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อันนี้หนูว่าไม่ต้องอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหนูว่าราดข้าวกินได้แล้วเนี่ย
โอ้ใช่อ่ะแปลกมากเลยอ่ะหยกหิวใช่ไหมลูก
โอ้เดือดมาก
ค่ะ
ถ้าน่าจะอร่อยไม่อร่อยหนูจะเอาความหิวเป็นมาตรฐานนะลูกนะ
ตะกี้มาแบบ ตะกี้มาแบบดุดุมาเลยไม่อร่อยหนูด่านะนู่นนี่นั่นเป็นมา
เออ
อร่อย
ดุดุมาเลยนะ
เออแต่ว่า
ตอนนี้ทำไมซอฟลงเยอะมากอ่ะ
โหพี่หนูคารวะเลยอ่ะ
ของจริงไง
พี่ถ้าพี่ทำได้แบบนี้ตลอดไปนะพี่ต้องคงคุณภาพแบบนี้ตลอดไปนะพี่โคตรรวยอ่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้บอกว่าทุกอย่างมัน perfect มากน้ำยาก็ถือว่าออกมาถ้าถ้าตอนนี้เท่าที่พี่เอกบอกนะพี่เอกบอกว่าไม่เต็มร้อยเพราะว่าหนึ่งปลามันแช่ฟรีซไว้แต่รสชาติอ่ะมันอร่อยมาก
ปลามันแช่ฟิต คือจริงๆเมื่อเช้าก็ให้ผู้จัดการไปซื้อแล้วแต่ผู้จัดการบอกว่าเรามีปลาอยู่
อ่า
มีปลาอยู่ในตู้เย็น
จริงๆอ่ะคือตามสูตรของเขาอ่ะเพิ่นว่าเรามาถ่ายไม่ใช่มันเป็นปลานี้แหละแต่ผสมทิชชู่มันก็จะฟูขึ้นมา
ต้องปลาใหม่ปลาสด ใช่มันจะเบ้อ
ประเดิมก่อนจริงๆอ่ะคือมื้อนี้มันต้องข้าวด้วยและขนมจีนด้วย
ต้องกินกับชะอมด้วย
อืม
คือเสน่ห์ของอาหารภาคใต้คือต้องมีผักหน่ออืมอร่อยจริงอ่ะ
พี่เป็นคนชอบกินชะอมหนู
เหมือนกันเลยพี่
หนูด้วย
ที่บ้านชอบ
เด็กๆดื้อกันไหมพี่ต้อม
ไม่ดื้อเลยอ่ะ
ถามหน่อยหยกความเป็น แม่ของหนูอะ หนูคิดว่าแม่หนูแกร่งอะไรบ้าง
ทุกอย่างอะ
ถือว่าเป็นต้นแบบไหมลูก
ใช่ค่ะเป็นต้นแบบเลย
เป็นต้นแบบในการดำรงชีวิตไหม
ใช่ว่าแบบอยากเก่งให้เป็นให้ได้เหมือนเขาก็สักครึ่งหนึ่งเขาก็พอแล้ว
แล้วก็สิ่งที่ลุงอยากรู้อะไรที่เวลาเราถ้าคิดว่าเราจะเราจะทำให้เขาเสียใจแล้วผิดพลาดเนี่ยเราจะรู้ตัวไหมเราจะรู้ไหมแล้วเราจะรู้สึกยังไงถ้าคิดว่าเราทำแบบนั้นลงไป
ไม่ได้คิดเลยอะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรที่ จะเป็นเรื่องร้ายแรงจนเขาแบบต้องเสียใจอะ
ถ้าเขาเสียใจหนูรับได้ไหมหมายถึงว่าการกระทำของหนูนะ ถ้าหนูทำให้เขาเสียใจหนูรับได้ไหม
อืม หนู
คงแย่
หนูรู้สึกว่ามันมันมีสองอย่างคือการกระทำที่มาจาก
อืม
คิดแล้ว กับไม่ได้คิดอะคิดหรือยังมีเหตุผลหรือเปล่าที่ทำแบบนี้ถ้าหนูมีเหตุผลของหนูแล้วแม่เสียใจหนูต้องคุยกับแม่ว่าแม่เสียใจเพราะอะไรแม่ต้องมีเหตุผลของแม่หนูต้องมีของเหตุผลของหนูแล้วก็มาคุยกัน
เออเว้ยฉลาด เราไปออกแบบชีวิตให้เขาไม่ได้เราถึงเห็นปัญหาเด็กที่ออกมาโน่นนี่นั่นโน่นอะไรก็แล้วต่างๆเพราะเด็กเข้าใจว่าการไปออกแบบกรอบชีวิตให้กับเขาซึ่งเขายังจะอยู่กับชีวิตของเขาไปยาวนานกว่าเราเนี่ย
ถูก
เป็นเรื่องที่ผิดมาก
ไม่ได้เลย
ในขณะที่เราอยู่มลพิษขนาดนี้บรรยากาศขนาดนี้ชีวิตเราอยู่ไปอีกไม่กี่ปีเนี่ยเรารับรู้ขนาดนี้เราวางกรอบไว้ขนาดนี้ได้แต่สำหรับเขาอ่ะอีกห้าสิบปีอีกหกเจ็ดสิบปีข้างหน้าน่ะเขายังเจออะไรเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนวางกรอบของเขาเองแต่เราแค่สอนให้เขารู้ว่าผิดคืออะไรถูกคืออะไร
ไม่ได้ ถ้าเข้าใจพี่แล้วส้มเลี้ยงลูกก็คือมันมีความโบราณอยู่ในตัวแล้วก็มีความทันสมัยอยู่ในตัวเขาเองก็ยังแบบยังพูดตลอดในความภูมิใจ
เขาโบราณจริงแต่ว่าเขา รับฟังดีกว่า
รับฟัง
หนูอะคนละอย่างกับที่แม่แบบว่าอยากให้เป็นหรืออยากวางไว้อะไรเงี้ยแต่เราก็คุยกันมากกว่าคือหนูก็ไม่ได้แบบว่า
สุดโต่ง
ไม่ได้หนูต้องทำแบบนี้หรือแม่ก็บอกว่าไม่ได้ต้องทำแบบก็หาตรงกลางกัน คุยกันมากกว่า
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ถูกมากเลยลูก
ต้องคุยกันเยอะ
หาน้ำแล้วหาน้ำแล้วเผ็ดเด้อ
ไม่ใช่แม่เผ็ดหาข้าว
ๆใช่แต่หนูเผ็ด หนูต้องไปหาน้ำบ้างละ
โชคดีที่ส้มมาในวงการเข้ามาในวงการเริ่มเร็วก่อนลูกโตความหมายของพี่ก็คือเราได้เอาสิ่งที่มีชื่อของเราเนี่ยมา support ในความเป็นอยู่ของลูกได้มีหน้ามีตาในสังคมแล้วก็มีเงินพอที่จะให้ลูกได้เรียนในที่ที่ดีๆได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะพี่ส้มก็ต้องให้ลูกได้เห็นการทำงานทั้งหมดว่าแม่
ข้าว
action อะไรบ้างทำอะไรบ้างอะไรที่เป็นผลกระทบของแม่บ้างอะไรที่แม่ทำแล้วไม่ใช่ว่าแม่จะทำถูกทุกเรื่องนะอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแม่ต้องอยู่กันในสังคมบันเทิงอ่ะอยู่กับใครทำอะไรแต่ในขณะเดียวกันส้มก็ต้องเข้าใจลูกว่าเป็นลูกของส้มเป็นลูกคนดังอ่ะแล้วเขาอยู่ในสังคมเขาอยู่ยังไงหนูรู้ไหมเวลาที่หนูทำความผิดอ่ะ
ค่ะ
มันจะแรงกว่าคนอื่นผิดประมาณร้อยเท่า
ใช่ใช่อันนี้หนูเข้าใจ
อ่าโอเค
เขารู้
ถ้าเขารู้เรื่องแบบนี้นี่คือสิ่งที่บางคนลูกศิลปินไม่เข้าใจนะส้ม
พี่พี่รู้ป่ะตอนที่น้องเอ็มลูกพี่หม่ำไปอยู่ต่างประเทศก็มีกระแสนู่นกระแสนี่นะแล้วเขาก็จะอำเล่นอยู่แล้วไปได้ผัวฝรั่งไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้ววันหนึ่งอ่ะพอน้องเอ็มจบเรียนจบมาแล้วก็แล้วก็แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราไม่ได้เป็นแม่เขาไม่ได้อะไรเราก็คือเราเป็นน้องคนหนึ่งของพี่หม่ำอ่ะมีความรู้สึกว่าปลื้มใจมากแบบดีใจมากแล้วเราจะบอกเขาตลอดเลยว่าให้มองพี่เอ็มเป็นตัวอย่างให้ทำตัวดี
อืม ตอนนี้ชอบชอบชอบที่พี่หม่ำกับพี่ส้ม ทำกับลูกแบบนี้ชอบตรงไหนรู้ป่ะพื้นฐานเราสิ่งแวดล้อมของเราเราไม่ได้มาจากที่สูงส่ง เรามาจากคำว่าลิเกเรามาจากคำว่าคนบ้านนอกเรามาจากคนว่า
ถูก คนบ้านนอก
คนต่ำดินน่ะ
ค่ะพี่
แต่วันนี้เราเอื้อมจนสุดมือเลยเพื่อดันลูกให้ขึ้นไปอยู่ในสูงที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกลูกอยู่ตลอดเวลาว่าแม่ใช้แรงนะในการที่ดันลูกขึ้นไปอยู่สูงสุดตรงนี้แต่จริงๆที่แม่ทำตรงนี้แม่ทำเพราะความสุขของแม่และแม่ไม่อยากให้ลูกอ่ะเดือดร้อนเหมือนอย่างที่แม่เคยเจอ
เหมือนที่แม่เคยเป็นใช่นี่เราอ่ะคือเราก็คุยกันแบบเป็นแม่ลูกที่คุยกันทุกเรื่องอ่ะเราก็เปิดใจคุยกันแล้วก็แฟร์ๆซึ่งกันและกันเงี้ย ก็แม่รักลูกนะรู้นะว่ารักรักหนูก็รู้หนูรู้ว่าแม่รักแล้วแม่ก็ต้องรู้ว่าหนูรักแม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกันเพราะลูกก็โตแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ดีมากดีมาก
อืม แล้วเราเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราจบ
เพราะหนูว่าจริงๆแล้วอะปัญหาที่แบบเด็กดื้ออะบางทีมันก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเขาดื้อเพราะว่าพ่อแม่บังคับเขามากเกินไปหรือเปล่า
เอออืม
เฮ้ยลูกหนูเก่งอ่ะ
แต่ว่าแม่แบบไม่บังคับก็หนูก็เลยกล้าพูดกับเขาเขาไม่เคยดุไม่เคยตีอะไรอย่างเงี้ย
ลูกหนูเก่ง
อืมอ่ะ
หนูกินชะอมเยอะมากเลย
อิ่มละคือชมมาเดี๋ยวเราจะตบที่ขนมจีนนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเออเป็นตลกแดกที่แบบ เฮ้ยสุดจริงๆวันนี้ต้องบอกขอบคุณพี่เอกมากๆเลยดูเหมือนเป็นรายการรายการเนาะจริงๆแล้วคือกับพี่เอกรู้จักกันมาส้มเข้าวงการได้ไม่กี่ปีเองเป็นพี่ชายที่น่ารักที่ส้มนับถือคนหนึ่งคือผู้ชายคนนี้แม่งโคตรเก่งอะส้มก็มองพี่ก็เป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่ส้มแซวที่ส้มอะไรเพราะว่าเราสนิทกันและที่ที่ส้มบอกว่าเฮ้ยพี่พี่มาขายเครื่องแกงอะไรพวกนี้ขวดละร้อยสองร้อยขวดละร้อยกว่าบาทไอ้เป็นซองซองก็เจ็ดสิบบาทพี่ขายเพื่ออะไรอ่ะเขาขายหนึ่งให้คนในครอบครัว
ได้ทำงาน
ของเขาได้มีงานทำเพราะว่าไม่งั้นก็คือต้อง support ด้วยการจ่ายเงินอยู่ตลอดให้ให้อาชีพ
จ่าย พี่ พี่พี่ไม่ชอบหาปลามาให้แต่พี่ชอบให้เบ็ด
อ่าให้เบ็ดให้เครื่องมือไปทำมาหากินเองอันนี้คือพี่ชายที่แสนดีวันนี้ขอบคุณคุณลุงลูก
อืม
ขอบคุณค่ะที่ให้
ขอบคุณพี่เอกมากๆนะคะ
ให้หนูกินชะอมอร่อยอร่อย
<laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่องส้มเช้งฉ่ำชานะคะ
ส้มเซ้งว่ะเอาใหม่
<laughs> ฝากกดฝากกดขวดโคชับจะใช้ไง
กด subscribe
ฝากช่องส้มด้วยแล้วกันนะคะฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเพื่อจะไม่พลาด อี พี ที่คุณอยากรู้อยากเห็นนะคะเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะคะอยากให้เราทำอะไรอยากให้เราไปไหนก็สามารถมาเม้นได้ทุกวันนี้น่ารักมากๆเนาะที่เข้ามาเม้นแบบโหสองร้อยสามร้อยเลยอะไรเงี้ยชอบมากๆเลยเดี๋ยวเรากำลังไล่ทำตามใจคุณเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะบ๊ายบายปุ้นปู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ